ขณะที่พลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงาแล้วก็ตำรวจที่เกี่ยวข้องก็ร่วมกันแถลงข่าวในการจับกุม 4 หนุ่มจาก 3 จังหวัดชายแดนใต้ที่มีการขนอาวุธสงครามค่ะพบ 1 ใน 4 พัวพันกับกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยซึ่งทางสภ.เมืองพังงาก็มีการตั้งจุดตรวจนะคะบริเวณ3แยกวังหม้อแกงค่ะก็เมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2568 เวลาประมาณ 4 นาฬิกาค่ะก็มีการตั้งด่านตรวจไว้ตรงนั้นแล้วก็มีรถต้องสงสัยค่ะเป็นรถกระบะตอนครึ่งสีบอลเทาค่ะมีนายอับดุลรอแมอายุ 49 ปีเป็นคนขับแล้วก็มีนายไฟซอนอายุ 28 ปีเป็นคนนั่งข้างคนขับค่ะและมีอีกคันหนึ่งนะคะเป็นรถยนต์ Fortuner พบว่ามีนายศูนย์อัฟฟันนะคะอายุ 28 ปีเป็นคนขับแล้วก็มีนายสวรุษนะคะอายุ 27 ปีนั่งมากับคนขับค่ะซึ่งก็มีลักษณะที่น่าสงสัยก็คือรถกระบะไม่ติดแผ่นป้ายกับทะเบียนด้านหลังส่วนผู้ขับขี่และก็ผู้โดยสารของรถ Fortuner มีลักษณะท่าทางต้องสงสัยจึงเรียกให้หยุดตรวจแล้วก็ขอทำการตรวจสอบค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับบอกว่ารถเนี่ยครับก็มีทีท่าที่จะไม่ยินยอมนะครับจากการตรวจค้นนะครับทั้งสองคนเนี่ยก็พบนะครับสำหรับถุงปุ๋ยสีขาวนะครับจำนวน1ใบด้านในก็บรรจุอาวุธปืนนะครับ4กระบอกด้วยกันนะครับพร้อมกับกระสุนนะครับก็ได้มีการควบคุมตัวนะครับส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเนี่ยโดยมีการอ้างนะครับว่ารับมาจากอำเภอหาดใหญ่นะครับให้ว่าจ้างราคา 70,000 บาทนะครับก็มาส่งนะครับที่เขาเรียกว่าจังหวัดพังงานะครับก็โดนเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จับได้เสียก่อนนะครับ